เมียตบมาเมื่อเช้า มือยังเป็นรอยอยู่เลยอ่ะ อะไรนะฮะ ค่ะ อะไรเนี่ยอะไรนะฮะพูดอะไรนะขออีกที นี่นี่พี่ฟังไม่รู้เรื่องเรื่องหนูพูดไม่เข้าใจเมื่อกี้นี้ พี่ก็งงเหมือนกัน อ่ะ มีเพลงหนึ่งยังต้องสนุกกันต่อช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมเรื่องราวเครียดๆเรื่องราวดีๆทิ้งไป รับแต่ความสุขความสนุกอย่างเดียว ฮะ เห็นไหมเวลาเราฟังเราก็ต้องมีสติเนี่ยผมกำลังทดสอบอยู่ว่าเออเวลาฟังเนี่ยคุณมีสติกันหรือเปล่าเรื่องราวดีๆเนี่ยเราก็เก็บไว้เรื่องราวไม่ดีเราก็ทิ้งไป นี่อ่ะ ในช่วงสงกรานต์เวลาทำอะไรต้องมีสติไม่ว่าจะเป็นขับรถเล่นน้ำทุกๆอย่างนะครับผมผมทำทุกอย่างมีสติหมดยกเว้นทำงานนี่แหละไม่ค่อยมีสติ อ่ะ เอาเป็นว่าเราไปสนุกกับเพลงต่อไปดีกว่าครับผมกรุณาฟังให้จบครับ วางแว่นก่อน เฮ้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  มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วว่าเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆว่า กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งพร้อมกันว่าหลับตา ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจที่เล่นหัวใจถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉันคิดยังไง เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจให้รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมาขาย พร้อมกันว่ากรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งพร้อมกันว่าหลับตา ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ไกลแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดได้ใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉันคิดยังไง